เอาละครับ สวัสดีคนดูด้วยนะฮะ และนี่คือ Cruise Royale นะฮะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยเห็นนะฮะ ก็ติดตามรับชมไปพร้อมกันเลยนะฮะเพราะว่าผมก็ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันนะฮะเพราะว่าเกมนี้เป็นเกมที่มาใหม่นะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูติดตามรับชมไปด้วยกันเลยนะมาดูไปพร้อมๆกันเลยว่าเกมนี้มันจะเป็นยังไงนะฮะสำหรับเกมที่มาใหม่นี้ แต่ว่าก็มาได้สักพักแล้วแหละแต่ว่าผมยังไม่เคยเล่นไงอ่านะวันนี้ก็เอางบมาที่ สองพันนะฮะเดี๋ยวเราก็มาดูที่ bet กันก่อนเลยนะฮะว่ามันมีเท่าไหร่ bet ก็ต่ำสุดอยู่ที่ bet ห้าสิบ สตางค์นะฮะสำหรับใครที่งบน้อยก็น่าจะแบบอืมโอเคขึ้นมานิดนึงนะฮะเดี๋ยวไปดู bet ที่สูงสุดนะฮะอยู่ที่อ่า สองพันห้าร้อยนะฮะเออสองพันห้าร้อยก็ไม่มีใครกล้าเล่นหรอกนะฮะเออ <laughs> ไม่มีใครเล่นหรอกนะ bet สองพันห้าร้อยนะ อ่ะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูอ่าอะไรนะเขาเรียกอะไรนะตาตารางการจ่ายนะฮะเออมา ตารางการจ่ายก็อ่าอ่าประมาณนี้นะฮะทุกคนอ่ะ นี่แหละเท่าที่เห็นนี่แหละเนี่ย อ่าลูกเต๋านะฮะแพงสุดก็ตัว วาย เป็นตัวเชื่อมนะฮะ ก็เหมือนทุกเกมนั่นแหละนะฮะ อ่าก็เกมนี้มี scatter ทั้งหมดสี่ตัวนะฮะในการเข้า free spin นะฮะการชนะก็เหมือนทุกเกมเลยนะฮะอ่าสามแถวแรกนะฮะหรือว่าสี่ห้าแถวแรกอ่ะตามที่มันบอกนี่แหละอ่ะ มาครับผม เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยอ่าขอเริ่ม start bet ห้าเลยละกันมา bet ห้าจ้า bet ห้ามา อ่า ไม่พูดอะไรมากมายนะฮะเปิดเทอร์โบสิบหมุน auto ไปเลยนะฮะไป ก็อะไรเนี่ย ไอคอนก็สวยนะฮะ มีกุ้ง lobster มีหมวกไพ่มายากลอะไรเนี่ยอ่าตามที่แบบ ไอ้อะไรนะเขาเรียกอะไรกิจกรรมที่อยู่บนเรืออ่าเรืออะไรอะเรือเรือเรือที่มัน <laughs> มีหลายๆชั้นอะเขาเรียกเรืออะไรเรือสำราญเนาะ ไม่รู้อะ <laughs> เออก็นั่นแหละนะฮะทุกคน อืมมา ดูตัววายมันไหลแบบนี้นะทุกคนมันไหลเฉียงไปด้านข้างนะซ้ายมือข้างล่าง อือหือ เอ้ยไหลดีอยู่นะทุกคน มาดีนี่ อย่างอ๋ออ่ะ อือหือนี่แค่เป็นห้านะเราดูโอ้โห ก่อนโตร้อยหกสิบห้านะฮะทุกคนนะเบนห้ามา อืมเฮ้ยเอาเรื่องว่ะแค่หมุนเดียวเองนะ แล้วไหลต่อด้วยอุ้ย แล้วดูวายเสียดายที่มันไม่มีตัวคูณนะทุกคน นอกเกมมันไม่มีตัวคูณนะฮะ คือนอกเกมไม่มีตัวคูณแต่ว่าตัวคูณมันน่าจะมีแหละในเกมอะใน free spin นะอ่ะ เออมาสวยเอ้ย ไหลดีนะฮะทุกคนดู หรือว่ามันแบบ เอ้ยเอ้ย ไม่ใช่ละไม่ใช่ละกูว่ามัน bug เฮ้ย ผมว่าเกม bug ชัวร์ bug แน่ๆช่วงนี้ <laughs> เฮ้ย super mega แปดร้อย what เฮ้ย ผมว่ามัน bug ชัวร์ทุกคนดูหรือว่ามันเป็นเกมใหม่แล้วแบบเขาเปิดให้โอกาสแบบเพิ่มขึ้นอย่างนี้หรอ ไปดู scatter จะมานะฮะทุกคนยังไงอืม เสียดายที่เล่น bet ห้านะฮะ อืม เสียดายเป็นเบสห้า ไม่เป็นไรนะทุกคน เบสอะไรก็เล่นไป <laughs> ขอแค่ได้ก็พอนะฮะ แต่ประเด็นคือมันได้ไม่เยอะเท่าที่แบบเบสสูงๆกว่า อ่ะ ถ้าเมื่อกี้ ผมเปลี่ยนได้ผมอยากจะเปลี่ยนขึ้นสักเบสยี่สิบสามสิบเนี่ย พอดีแหละผมว่าไม่น้อยเกินไปแล้วก็ไม่เยอะเกินไปนะฮะ เข้าฟรีครับผม ผมว่าไม่ใช่แหละบักชัวร์ เอ็มบัก โอ้โหก้อนโตมาอีกแล้ว ผมว่า ถ้าถ้ามันไม่บักมันก็แบบอะไรนะเพิ่มโอกาสให้ผู้เล่น สูงขึ้นหรือเปล่ากว่าปกติหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นเกมที่มาใหม่นะทุกคนอันนี้ผมก็ไม่รู้นะ อ่ะ แต่ดูจากทรงนี่ อืมจะว่าบักไหมก็ไม่น่าใช่นะแต่ว่าดูดูมันมามันเกินจริงนะทุกคนดู ไม่ใช่ว่ามันเกินจริงอะคือมันมาดีอะ เนี่ย คือมัน ตามอ่าเบสห้าที่เล่นน่ะมันก็ประมาณนี้อยู่แล้วนะฮะแต่ว่า แต่ว่ามันดูมันไหลอะดูดิ บั๊กอย่างนี้บั๊กผมว่าบั๊ก สักแปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้อะ <laughs> ไม่เต็มร้อยหรอกทุกคนดูดู super mega หกหกหก แล้วไอ้ภาพประกอบนี่ยังสวยวะ ยังสวยอ่ะเออภาพประกอบอ่ะ <coughs> ภาพประกอบโคตรสวยเลยทุกคน ดูฮะ คูณเก้ามาช็อตนี้เอ้ยแต่มันยังไม่ไม่ไหลต่อนะ super mega มาอีกแล้วแปดร้อยห้าสิบนะโอ้โห ยังสวยอ่ะภาพประกอบ ทุกคนคิดว่ามันบั๊กไหม หรือว่าเขาเพิ่มโอกาสให้มันแบบ ไอเนี้ย สำหรับแบบเกมใหม่อ่ะ อ่ะแต่ว่ามันอันนี้มันออกมาได้สักพักแล้วนะ โอ้โห สองพันสองนะทุกคนผมว่าผมพอดีกว่า สาวกัปตันนี่มันดีจริงๆนะทุกคน อ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับใครที่อยากจะลองลุ้นตามดูก็ไปหาที่ใต้คอมเมนต์นะผมทิ้งทางเข้าไว้ให้นะไปหาดูกันได้เลยนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมนะสวัสดีครับ